มาแวะปั๊มกันนะคะ นี่คือปั๊ม
ปั๊มปั๊ม
ปั๊ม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  เติมน้ำมันแป๊บหนึ่งค่ะ
เติมน้ำมันกลางไฟ
อันนี้เป็นเด็กปั๊มนะคะ น้องได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่ครับ น้อง
ดีตลอดเลย
น้อง
ดูครับดูมันมีที่ไหนรถอื่นมีไหมคันอื่นมาเติมแบบนี้ดูวิวล้อมรอบนี่หลักล้านไหมวิว
วิวหลักล้าน
เติมน้ำมันวิวหลักล้านฮะ
อันนี้ปั๊มนะคะ ปั๊มน้ำมันหลักล้าน คือที่อื่นเขาก็ปั๊มน้ำมันแบบ
ดูครับปั๊มน้ำมันวิว
โอ้อะแพนกันไปเลยจ้า
โอ้โห
ที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
กลางไรข้าวโพด
กลางป่ากลางเขาลำเนาไพรที่ไหนสักแห่งในบริเวณเขาใหญ่นะคะ เรามาแวะปั๊มกลาง เขากันนะคะ
ข้อดีของการมีกลุ่ม
สวัสดีค่ะทุกคนคนสวนที่เที่ยว ตอนนี้เราอยู่กันที่ ไหนสักแห่งนะคะ ฮัลโหล ข้างหลังเด็กหลังรถนะคะ หนูน้อยหมวกแดง
รถจะไปแล้วขึ้นขึ้นขึ้น
เรากำลังจะเดินทางไปที่สวน ที่ไหนสักแห่งนะคะ ไป ไอเนี่ยคล้ายๆต้นอ่า ลักษณะต้นคล้ายๆสตอมากเลย
น่าจะใช่เลยแกปลูกทุกอย่างแหละ
เราอยู่ที่ไหนคะวุฒเด้
เออ
ไรอะไรสักอย่าง
ไม่ยังไม่มีชื่อไร่ก็เป็นไร่พักพวกกัน
พี่แกไม่ตั้งชื่อไร่
อ่าไม่มีชื่อไร่ไม่มีให้เช็คอิน
ดูน้ำก็ดิ พี่ก็ดี
อ๋ออันนี้อยู่ติดเขาใหญ่เลยนะคะ
น้ำน้ำสมบูรณ์มาก
เรามารับไก่
เรามา
ตอนแรกตอนแรกขอซื้อตอนแรกขอซื้อ
อ่าหา หาเนื้อคู่ให้สาวๆนะคะ มาหาเจ้าบ่าว แล้วก็ตอนนี้กำลังนั่งรถไถทัวร์สวนนะคะ กี่ไร่นะพี่โอ
ไม่รู้เป็นยี่สิบไร่มั้งแปลงไง
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบไร่ ก็ เท่ากับว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มมากอะ่ะปลูกปลูกแค่พื้นทุกพื้นที่ แก้วมังกรเอ่ยกล้วยเอ่ยองุ่น
นี่ ไผ่ที่พี่เคยมาส่งแกน่ะเห็นไหม
น้อยนา
อ๋อไผ่นู่นเออ
ไผ่เอ่อ
ไผ่สร้างหมดนั่นแหละนะที่พี่เคยมาแกขอซื้อตอนนั้นไงมาส่งที่นี่ร้อยต้น
อ่าตรงนี้เตาเผาถ่านนะคะ เรามาช่วยดูเตาเผาถ่านให้เขา
อ๋อเป็นเตาน้ำเตาตัวนี้เหรอ
ใช่เตาเผาถ่านตรงนี้ อันนี้เผาอยู่
อ๋อเก็บน้ำส้มควันไม้
มีเก็บน้ำส้มควันไม้ด้วย ป่ะ ทั่วลง
ทัวร์ลง ทัวร์อะไร
ทัวลงทัวลง สอนกันเผาถ่านนะคะเราก็มาสังเกตการอยู่ข้างนอก ทัวร์รถไถค่ะ เดี๋ยวทัวร์จะลงอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่โรงเรือน อันนี้เป็นผักผักกาดป่ะ
ฝั่งที่นักมวยไม่โดนชก
กะหล่ำปีฮะ
ฝั่งนี้นักมวยไม่โดนชก
ไป ทัวร์ลง <laughs> รู้สึกเหมือนจะโดนด่าไงไม่รู้ทัวร์ลง อ่ะ องุ่น อันนี้ อันนี้คนละสายพันธุ์ไหม มัน
ใช่ค่ะ มันลูกยาวสีเขียวจะมีสองสองพันนะคะ
ร้านไหน
หา อันหนึ่ง
หนูก็จำ <laughs> จำพันไม่ค่อยได้เหมือนกัน
สอง อันนี้ขาวมะละกา
ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้ล่ะ
เดียวกันแหละ
อันเดียวกันเนาะแต่ลูกมันเล็ก
อันนี้น่าจะเป็น เป็นแบบเดียวกันแต่มันจะเล็กเฉยๆอะค่ะ
ไม่หวาน
อ่ะ กินกินสดๆ เอาไหนลองกินสดๆให้ดูหน่อยค่ะ
อืม
อันนี้มันสึกรอมนะมันถึงทำงาน
อืม
ไร้สารเคมี
ค่ะ
หวานมาก
ว่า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 
เห็นจะทำทำอะไรพี่จะได้ขายบ้างไหมนี่พี่
อืม อร่อย
อร่อยใช่ไหม
แกบอกว่าไม่ได้ขายแล้วเขา
นี่นะ
อ๋อ เมื่อก่อนพี่เข้ามาสตรอเบอรี่ตรงนั้นโอ้แกให้ไปไปกอง
ค่ะ ตรงที่ผ้าสแลมสีเขียวอะค่ะ
กรอบมาก
แกให้ไปเป็นกองกองเลยนะ
ค่ะ
หมดพวงแน่เลยอะ <laughs> ถ้าเรากินแล้วหมดพวงมากของโปรดเรา
กรอบมาก
มีไม่กี่พวง
อืม อันนี้เดี๋ยวเอาไปทำบุญต่อ
ค่ะ หนูไม่ได้เอามีดขึ้นมา
สา
มาดู
ธุ <laughs> พันอะไรนะ บอกอีกที
อันนี้ไว้มะละกาค่ะ
ไว้มะละกา แต่เนี้ยจะไว้ที่บ้านเรา <laughs> ใบออกเหมือนใบเมเปิลนะ โรงเรือนกันแมลงค่ะ
อันนี้จะรื้อแล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่สวยเพราะว่าปลูกได้ สามถึงสี่เดือนแล้วค่ะ
ปกติแต่ญี่ปุ่นพี่จะเห็นไซส์ไม่ไม่เออ ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
เนี่ยนะที่พี่เห็นเขาขายนะ จะเห็นไซส์นี้
ค่ะ
ที่แมคโครที่อะไร อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนี่
ค่ะ
โอ้ นี่ก็ใหญ่แล้วนะ เราไม่
ค่ะ
ข้างหลังอะสวยมากเลยพี่
เคยเห็นใหญ่ไซส์นี้เลย ตรงตรงใช่ป่ะ
นี่นะมุ้งมุ้งแบบเราสายสองตา
แต่ถ้าเอาแบบ
อ่า สามสิบสองตา
แต่ถ้าเอาแบบตามไซส์เลยก็จะเป็นลูกนี้แหละค่ะ
ได้ขายไหม
ใช่
ขาย
ไม่ได้ขายไออันนี้พี่เอ๋บอกว่าลงตลาดไว้แล้วค่ะ แต่ว่า
อ๋อ
คือจะเป็นรอบใหม่
อันนี้แผ่นกันแมลงนะคะ
อันนี้ก็จะรื้อ
แผ่นกันแมลง ขนาดมีมุ้งก็ยังมีแมลงเข้าใช่ไหม
โอ้
มีค่ะ
ขาดแล้วนี่
อันนี้ต้น
เล็ก
เป็นอันนี้เป็นแตงไทยค่ะ
แมงไทย
แตงกวาไทย อันนี้เป็น
เก็บเมล็ดใช่ไหม เราเก็บเมล็ดเองปลูกเอง
ค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
เอ่ออันนี้หนูจำชื่อไม่ได้ เลดเลดบูทหรืออะไรด้วยค่ะ แต่ว่าอันนี้ผักผักแคลค่ะ
แคลราชินีของผักนะ
อัน ฝั่งระวังลื่นค่ะค่ะ
รู้ไหม
ผักกาดแก้ว
อืม
ค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็น mini cos ค่ะ
เราเพิ่งลงใช่ป่ะ
ค่ะ
มีต้นแม่อยู่ใช่ไหม
เป็นเมล็ดค่ะ ส่วนมากพี่หนุ่มแกเพาะมาให้ค่ะ
อ๋อเมล็ดมาเหรอ
แกเพาะมาให้ทุกรอบ
หอมญี่ปุ่นนะคะ เหมือนหอมแบ่ง พอโตแล้วมันเหมือนหอมแบ่งบ้านเรา
ค่ะ แต่มันจะไม่หัวโตไม่
จะไม่โตเป็นมันจะไม่ใหญ่เหมือนหอมแดงบ้านเราใช่ไหม
แบบนี้เขาเรียก
เพี้ยลง
เพี้ยนลง
เพี้ยลง อันนี้คืออะไรนะ ต้อยติ่งใช่ไหม
ไม่รู้จัก
ต้อยติ่ง ต้อยติ่งต้อยติ่งฝรั่งต้อยติ่งบ้านเรา เอาแก่ๆเอา
ใต้ติ่ง
ดูแลอย่างเดียวเลยค่ะ
แก่ๆ
เพราะบางต้นก็ไม่รู้จักชื่อ
<laughs> อ่ะ เอาเบาๆค่ะ เราไปชำต่อได้ อย่างนี้ ตึ้ง ลงดินได้เลย อันนี้อ่อนไป แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ คุณขา
เอาแล้วรู้สึกว่าเขาจะ
มีอันนี้ด้วยค่ะ คุณขา อะไรรู้จักไหม
คืออะไร
ใบบัวบก ของดีเลย ของดีที่วูดดี้ต้องการ
หามันมานานมาก
เออ นี่ เอาไปแค่นี้ก็พอแล้วเราไปขยายต่อ
อืม
ไม่เอาเยอะค่ะ ไม่เพียเยอะค่ะ เหงื่อแตก
<laughs> ไม่คันนี่นี่ไม่เพี้ยเยอะเลยเนาะ
ไม่เยอะไม่เยอะ เราเบาไปขยายต่อ
<laughs> ไป
หน้ามืด
นู่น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 
ไหน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววูดดี้ อันนี้คืออะไรคะ
อะไร
ต้นเชอรี่
เชอรี่
เชอรี่
ลูกแดงไหนขอใกล้ๆหน่อย
แสดงว่าที่นี่ไม่กินกันใช่ไหมเนี่ย
มันเปรี้ยวไม่ชอบ
อ๋อ เราไม่ชอบกินเปรี้ยวไหม พวกพี่ดิ เปรี้ยววะ เปรี้ยวเหรอวูดดี้นายเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวดิ
เดี๋ยวนะ เอามีมีอีกไหม นายส่งอ่ะ นายหยิบให้หน่อยดิ
อ่ะ
เอา มือเรา เฮ้ย พวงนั้นเลย สามลูก
เห็นอยู่เนี่ยก็เลย
สามลูก
เคยกินไหม
เจี๊ยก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 
ลิง
ลิงอะ
โอ้ไอเราก็เอ๊ะจิ๊กเจี๊ยกเรา
เจี๊ยกเจี๊ยกเกาะด้วย เกาะหนึบเลยอะ
อุ้ยร่วง พอละแค่นี้แหละ
อ่ะ ถุง น้องก็ให้ถุงมัน
เยอะกว่านี้ก็เปรี้ยวตายแล้วฮะ
<laughs> โอเค อ่า ตอนนี้เราถึงที่สวนแล้วนะคะ
อยู่นู่น
เราพาเจ้าบ่าวมาบ้านนะคะ
เจ้าบ่าวคือใคร
เจ้าบ่าวของสาวๆของ
เขาบอกรับส่งไก่ชนทั่วประเทศ
ฮะ
เขาบอกรับส่งไก่ชน
รับส่งไก่ชน เฮ้ย มันเป็นแบรนด์ของเขาหรือเปล่า
โอ้ใช่แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ไก่ชนนะครับนี่คือ
เฮ้ ย เฮ้ยขอส่องหน่อย ขอส่องหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหน อยู่ไหน
อยู่ตรงกลางพี่
อ่ะ ให้เห็น เห็นแค่ขาก่อน ตึง กล่อง นี่ไง เห็นหน้าแล้ว โอเค
ไป
ไป เดินไปเลยครับ
นี่ชื่อกล้องต้อง
ตือดือดือดือตือดือดือดือ
เดเด สาวพาเจ้าบ่าวมาแล้ว
โอ้โห ทริปนี้เป็นการหาเจ้าบ่าวให้สาวๆนะคะ
ครับ
สาวๆเรามีกี่ตัวนะคะ
ตอนนี้สิบเจ็ดตัวครับผม
สิบเจ็ดตัวนู่นไงสาวๆสาวๆสีแดงนะคะ
สาวๆพาเจ้าบ่าวมา
เจ้าบ่าวนี่ขาวเชียว
เดี๋ยว
อืม
ขอเปิดประตูเรือนหอก่อน เรือนหอของเจ้าบ่าว
วิทำไม
มันหล่นพี่ผมไม่ได้ปลุก
อ่ะฮะไป
อ่า
เข้าบ้าน
เข้ามาเลย อุ้ย อ่ะเก็บนี่ขึ้นไปก่อน
ปล่อยให้เขาเดินก็ได้นะ
ให้เขาเดินออกมาเองใช่ไหม
แล้วเรายืนเราเรายืนมอง
ให้เขาเดินออกมาเองถูกไหม
อืม สาวๆเดินมาแล้วเดินมาแล้ว อะไรเอ่ยของกินใช่ไหมสาวๆบอก
ไม่ใช
ในใน่อุ้มอุ้มอยู่กับตักก่อนแป๊บหนึ่ง อุ้มเอ้ยยะ
อ่ะเขาออกไปเองเลย
เฮ้ยยะ เฮ้ย เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตัวเล็กกว่าเขาเลย
ใช่
มองหน้ากันหน่อย ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
ตื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อ
โอ้เหนื่อยแย่เลยตั้งสิบเจ็ดตัว
รับไหวหรือเปล่า
อ่ะปล่อยให้ เขาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เราก็สังเกตการอยู่ห่างๆแบบนี้
ต่อไป
อันนี้คือสาวๆของวูดดี้นะคะทั้งสิบเจ็ด ตัว สาวๆกำลังกินอาหารอยู่ หนูจะบ่นอะไรเนี่ย นี่นะคะ อาหารของนางก็เป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะสำหรับไก่ไข่ผสม ใบกระถินค่ะ กระถิน ล้อเป็นใบๆให้นางจิกกินง่ายๆ อ่ะ หนูอยากไข่เหรอคะ อันนี้ไข่สำหรับวันนี้ค่ะ แปดฟอง เดี๋ยวขอก่อนหนูอย่าเพิ่งลง นางพร้อมจะลงแล้วค่ะนางพร้อมจะลงแล้วเดี๋ยวขอเก็บก่อนหนูขอเก็บก่อน สอง สี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนูแป๊บหนึ่ง หก หนูห่วงหรืออะไรเนี่ย แปดฟองค่ะอ่ะ หนูลงได้ค่ะหนูลงได้ไป ลงตะกร้าเลยค่ะ ไม่ได้ห่วงใช่ไหมไม่ได้ห่วงนะ อ่ะ นางอยากไข่นางอยากไข่ นางอยากไข่นางอยากไข่อ่ะไปไข่ค่ะไข่ค่ะ เต็มที่เลย จะไข่ด้วยจะกินด้วยเนี่ย สาวๆของวูดเด้ หืม เอ่อ ไปทำอะไรกัน สามตัวไปทำอะไรกัน แมวเหมียว ลงมา โอ้มืดมืดโอ้มืด <laughs> มานะลงมาแล้วมา ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมาเร็ว และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ รู้จักหรือยังว่าเพี้ยคืออะไร
อุ้ยอ่ะ
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตีกันแล้วตีกันแล้ว ตีกันแล้ว ตัวไหนตี
นี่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 
เฮ้ย
มันตกใจกัน
เฮ้ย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 อย่านะอย่านะ จบแค่นี้แหละพอพอพอดูไก่ก่อน
เบา เบา Give me five. Give me five. เย้